กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนแอดมินลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 66 วันหวยออกนะครับ โชคดีมีโชคทุกท่านทุกคน ดวงเฮงเฮง มานมานทุกท่านนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับ ปักธงชัยนะครับ ปักธงชัยนะครับให้มานะครับ ให้หลัก 5 หลัก 6 หลัก 8 หลัก 9 ให้หลัก 6 หลัก 8 เด่นให้หลัก 8 นะครับ เด่นให้หลัก 8 นะครับ ชุดเดียวนะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 3 8 2 3 8 2 12 ชุดบนนะครับ 2 ตัวนะครับ 12 ชุดบนนะครับ 2 ตัวนะครับ 60 63 64 67 68 69 80 82 83 84 87 89 เต็งโต๊ด3ตัวนะครับ เต็งโต๊ด3ตัวนะครับท่านผู้ชม 7 8 4 8 6 3 1 8 7 9 6 3 ดับ 10 บนนะครับ ดับ 10 บนนะครับ ให้หลัก 4 หลัก 0 นะครับ ให้หลัก 4 หลัก 0 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับหวยซองนะครับ รวยรับเฉพาะนะครับ รวยรับเฉพาะนะครับ งวดนี้มีทีเด็ดนะครับ บนนะครับ ให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 5 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม 4 5 8 5 4 5 8 5 4 5 8 5 3 ตัวให้มา 1 ชุดนะครับ 9 8 5 9 8 5 9 8 5 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รวยรับเฉพาะนะครับ บนนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับ ใบตรวจม่วงฉบับมาตรฐานไทยแบบเรียนนะครับ ดวงโชคลาภนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้หลัก 3 นะครับ หลัก 10 ให้หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 8 หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม 30 31 34 36 หลัก 10 นะครับ 50 51 56 58 หลักหน่วยนะครับ 80 81 82 83 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ใบตรวจม่วง ฉบับมาตรฐานไทยแบบเรียนนะครับ ดวงโชคลาภนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชอบก็จัดนะครับท่านผู้ชมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ วันนี้รวยๆทุกท่านทุกๆคนนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะครับ กุมารทองมหาลาภนะครับ กุมารทองมหาลาภนะครับ บนนะครับข้อมูลบนนะครับให้หลัก 5 นะครับ รางวัลที่ 1 นะครับให้หลัก 5 นะครับ ชอบ 5 วันนี้จัดเลยนะครับ จับคู่นะครับ 35 65 75 35 65 75 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับให้หลัก 3 นะครับ ชอบ 3 วันนี้จัดเลยนะครับ 30 31 34 30 31 34 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ กุมารทองมหาลาภนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคมั่นหมานทุกท่าน สวัสดีครับ